ก็สวัสดีนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับ หวยยี่กี่ Dog-lotto Ai นะครับ มาอยู่กับสูตรหวยดีๆแบบนี้นะครับ สูตรหวยยี่กี่ครับ เป็นการคำนวณสูตรหวยด้วยระบบ เอ ไอ นะครับ เอ ไอ ก็จะคำนวณวิเคราะห์ตัวเลขให้เรานะครับ แล้วก็สามารถแทงตามได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราเปิดสูตรขึ้นมานะครับ เราก็มาเลือกห้องกันก่อนนะครับอ่ะ ส่งตัวบนครับ แล้วก็ส่งตัวล่างแบบนี้ครับอ่ะเลือกห้องนะครับ ก็เลือกห้องนะครับที่มีแถบสีเขียวแล้วก็แถบสีน้ำเงินขึ้นพร้อมกันแบบนี้นะครับ ห้องนี้จะมีเป็นสูตรที่ค่อนข้างที่จะแม่นนะครับ แล้วก็สูตรจะผิดไม่เกินสามรอบนะครับ หากผิดก็สามารถแทงทบได้ทันทีนะครับ นี่ครับมาดูสถิติตรงนี้นะครับ สีเขียวคือเข้านะครับ เลขหนึ่ง สองนี่คือไม่เข้าครับ ไม่เข้าก็แทงทบได้เลยนะครับ นี่ครับ หากไม่เข้าก็แทงทบนะครับ นี่ครับก็เขียวมานะครับ สำหรับใครที่จะเล่นห้องแบบนี้ครับ ห้องที่มีแถบสีน้ำเงิน ตัวเดียวแบบนี้นะครับ เดินสูตรด้วยการแทงทบนะครับ สูตรนี้จะเลขจะผิดไม่เกินสามรอบนะครับ หากผิดก็สามารถแทงทบได้ทันทีครับ นี่ครับ สถิติก็เข้ามาครับ ค่อนข้างที่จะสลับนะครับ ก็แทงทบนะครับ แล้วก็เข้ากันครับ นี่ครับ ยาวๆครับ ตอนนี้ก็สี่รอบติดนะครับสำหรับห้องนี้ครับ เดี๋ยวแอดมินจะพาตามห้องนี้เลยนะครับสองตัวบนนะครับ รอบที่หกสิบสองครับ นี่ครับ ไปที่หน้าเว็บครับ สูตรนี้ใช้ได้ดีกับเว็บนี้เลยนะครับ เอาสูตรมาเจาะหาเงินกับเว็บนี้ได้เลยครับ เป็นเว็บเฮียหมานะครับ มาที่แทงหวยครับ แล้วก็ยี่กี่เฮียหมาตัวนี้ครับ ออกผลทุกๆห้านาทีครับ มาที่รอบหกสิบสองครับ กลับมาที่ตัวสูตรครับ ตัวสูตรให้สองตัวบนนะครับ รอบที่หกสิบสองครับ เลขคู่ครับ รูดหน้าครับ มาเลยครับ สองตัวบนครับ รูดหน้าครับ เลขคู่นะครับ กดเลยครับ ศูนย์ สอง สี่ หก แปด ครับ ใส่ราคาครับ แล้วก็กดยืนยันโพยได้เลยครับ อ่ะ เรียบร้อยนะครับ สำหรับตัวเว็บนี้นะครับ ก็จะมียี่กี่นะครับ ทั้งหมด สองร้อยหกสิบสี่ รอบเลยนะครับ หาเงินกันง่ายๆเลยครับ หาเงินกันยาวๆเลยครับ แอดมินก็ตามรอบที่หกสิบสองนะครับ นะ นี่ครับ เดี๋ยวรอออกผลนะครับ อีกหนึ่งนาทีครับ ค่อนข้างที่จะออกผลเร็วนะครับ แอดมินก็ตัวสูตรนะครับ ยี่กี่มาคำนวณหาเงินกับเว็บนี้นะครับ เป็นย้ำนะครับว่าเป็นการคำนวณสูตรหวยด้วยระบบ เอ ไอ นะครับสำหรับห้องนี้นะครับที่แอดมินตามอยู่ครับนี่ครับ ระหว่างที่รอผลนะครับ ก็จะมีตัวนี้นะครับ แนะนำเพิ่มเติมนะครับสองตัวบนนะครับ จะมีรายงานผล สิบห้า รอบล่าสุดให้ดูครับ คือ สิบห้า งวดนะครับ สิบห้า งวดล่าสุด สองตัวบนออกอะไรบ้างครับนี่ครับ ดูตรงนี้ได้เลยครับ ครบจบที่เดียวนะครับ ไม่ต้องไปดูย้อนหลังนะครับว่า หวยออกอะไรบ้างครับ ก็ไม่ต้องเข้ากลุ่มใดๆครับเปิดสูตรขึ้นมาก็ดูตามนี้ได้เลยครับล่าสุดก็ออกสองหกนะครับ แอดมินตามห้องนี้อยู่ครับก็ดูตามนี้เลยครับสถิติมาแบบนี้นะครับ แล้วก็แถบสีเขียวแถบสีน้ำเงินขึ้นพร้อมกันแบบนี้ครับรอบที่หกสิบสองนะครับ นี่ครับ ก็รอออกผลนะครับสักครู่ครับ นี่ครับ สำหรับห้องนี้ครับสูตรค่อนข้างที่จะดีนะครับแถบสีเขียวมานะครับ นี่ครับ ตัวนี้นะครับถ้าขึ้นแถบสีน้ำเงินด้วยนะครับให้เดินสูตรด้วยการแทงทบนะครับถ้าไม่เข้านะครับ รอบนี้ออกผลนะครับเดี๋ยวมาครับ อ่ะ โอเคครับ ตัวนี้ไม่เข้านะครับก็ เดี๋ยวเราจะแทงทบไปเลยนะครับแทงทบไปเลยครับ ตัวนี้ไม่เข้านะครับรอบนี้ไม่เข้าครับเดี๋ยวเราจะแทงทบนะครับก็ดูตัวสูตรนะครับ นี่ครับถ้าขึ้นแถบสีน้ำเงินแถบสีน้ำเงินยังอยู่นะครับแถบสีน้ำเงินยังอยู่นะครับ ตัวนี้ก็ให้เดินสูตรด้วยการแทงทบนะครับตามห้องเดิมไปเลยครับ หากไม่เข้าแทงทบได้ทันทีเลยนะครับอ่ามามาตามกันอีกรอบนะครับนี่ครับ สำหรับห้องนี้นะครับ อ่าส่วนห้องนี้ก็เข้านะครับอ่าที่ขึ้นแถบสีน้ำเงินแบบนี้ครับ ก็ห้ารอบติดนะครับนี่ครับสำหรับห้องนี้ครับแต่เราจะมาตามห้องนี้ครับห้องเดิมครับ อ่ารอบที่หกสิบสามครับก็แทงทบไปเลยครับแถบสีน้ำเงินยังขึ้นอยู่นะครับสำหรับ เอ ไอ คำนวณสูตรมาให้อยู่นะครับไปเลยครับรอบที่หกสิบสามครับ มาที่แทงหวยครับอ่ายี่กี่ยามาตัวนี้ครับกดไปเลยครับ รอบที่หกสิบสามครับ มาที่สองตัวบนครับกดสองตัวบนก่อนนะครับ กลับมาดูตัวสูตรก่อนครับ ตัวสูตรให้เลขคี่ครับรูดหน้าครับเลขคี่รูดหน้าครับรอบที่หกสิบสามครับ มาที่ เลขคี่ครับรูดหน้าครับไปเลยครับกดเลยครับ หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้าครับอ่านี่ครับกดรูดก็จะขึ้นทันทีครับนี่ครับตัวเลขแบบนี้นะครับ แนะนำนะครับเพิ่มเติมครับนี่ครับ เลขคี่รูดหน้าครับทั้งหมดตัวเลขก็เป็นแบบนี้นะครับขึ้นมาให้ทั้งหมดแบบนี้ครับ เราก็ไม่ต้องกดทีละตัวครับเรากดรูดได้ทันทีนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ อ่าโอเคครับไปเลยครับใส่ราคาครับแทงทบไปเลยครับรอบนี้ครับ เดินสูตรด้วยการแทงทบนะครับ ใส่ราคาเพิ่มไปเลยครับเพิ่ม จำนวนเงินไปครับอ่านี่ครับ รอบที่หกสิบสามครับรอบที่หกสิบสาม โอเคครับแทงเรียบร้อยครับออกผลค่อนข้างที่จะเร็วนะครับเดี๋ยวรออีกสองนาทีครับ หาเงินง่ายๆเร็วๆแบบนี้ครับ ด้วยสูตรหวยยี่กี่ Dog-lotto Ai นะครับแล้วก็ ใช้ได้ดีกับเว็บนี้เลยครับนี่ครับแอดมินก็ตัวสูตรมาเจาะหาเงินกับเว็บนี้เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูครับว่ารอบนี้มาไหมครับ นี่ครับถ้าขึ้นแถบสีน้ำเงินแบบนี้นะครับย้ำนะครับให้เดินสูตรด้วยการแทงทบครับเพิ่มจำนวนเงินนะครับ สูตรนี้ก็จะผิดไม่เกินสามรอบนะครับหากผิดก็แทงทบได้ทันทีครับนี่ครับแบบนี้นะครับ รอบนี้แอดมินก็แทงทบไปเลยนะครับอ่านี่ครับ ส่วนสองตัวล่างครับก็เลือกห้องแทงได้ครับตัวนี้ก็สองตัวล่างครับ ก็จะมีรายงานผลสิบห้ารอบล่าสุดให้ดูเหมือนกันนะครับอ่า นี่ครับ นี่ครับหนึ่ง สอง สามแบบนี้ครับไม่เข้าก็แทงทบนะครับก็มีสลับบ้างครับ แทงทบได้ตังค์แล้วก็ถอนนะครับ สำหรับห้องนี้ครับแถบสีน้ำเงินเหมือนกันครับแต่สูตรค่อนข้างที่จะสีเขียวมายาวๆนะครับตอนนี้ก็ห้ารอบล่า ติดนะครับล่าสุดนะครับ เดี๋ยวรอออกผลอีกหนึ่งนาทีนะครับมาครับ สำหรับใครที่สนใจสูตรนะครับแบบนี้ครับ สูตรหวยยี่กี่นะครับ Dog-lotto Ai นะครับก็แอดไลน์กันเข้ามาได้นะครับ แอท Dog-lotto Ai นะครับเนี่ย ครับแอดมินก็จะคอยสอนสูตรแล้วก็ให้คำแนะนำสำหรับตัวสูตรนะครับตัวนี้ครับ ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะครับแอดมินก็คอยให้คำแนะนำอยู่นะครับแอดไลน์เข้ามาได้ครับตอนนี้ก็เปิดให้ใช้สูตรฟรีนะครับ ก็ทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับก็สำหรับตัวสูตรนี้ครับ นี่ครับ โอเคครับนี่มาครับมายังครับอีกหนึ่งนาทีนะครับ รอบที่หกสิบสามนี่ครับเดินสูตรด้วยการแทงทบทันทีเลยนะครับ ถ้าขึ้นแถบสีน้ำเงินแบบนี้ครับ รอตัวสูตรนะครับ อีกหนึ่งนาทีครับมายังครับ ก็สำหรับตัวสูตรนะครับก็จะมีนี่ครับ สองตัวบนนะครับ สองตัวบนนะครับแล้วก็สองตัวล่างนะครับ สำหรับตัวสูตรนี้ครับ ก็จะเป็นการจับสูตรด้วยเลขสองตัวครับสองตัวบนและสองตัวล่างนะครับ อ่ามายังครับอีกหนึ่งนาทีครับได้ยังครับ ตอนนี้ก็ดูที่สูตรได้เลยนะครับ ไม่ต้องเข้าดูหน้าเว็บนะครับ ดูที่ตัวสูตรได้เลยนะครับว่าเลขเข้าไม่เข้านะครับ อ่าสูตรอ่าโอเคครับนี่ครับเสียงเครดิตดังเข้าแล้วครับถูกหวยแล้วครับแบบนี้ครับง่ายๆเลยครับ แอดมินก็แทงทบไปนะครับแล้วก็ได้ตังค์ครับง่ายๆครับเดี๋ยวรอตัวสูตรปรับนะครับ นี่ครับรอบที่หกสิบสามนะครับ ดูสถิตินะครับตรงนี้คือสถิตินะครับสีเขียวคือเข้านะครับหนึ่ง สองไม่เข้าครับหากไม่เข้าแทงทบทันทีนะครับ นี่ครับสูตรปรับมาแล้วครับนี่ครับสีเขียวมาครับนี่ครับ แทงทบแล้วก็ได้ตังค์ครับถอนเลยได้ครับหรือว่าแทงต่อกันได้เลยนะครับเดี๋ยวกลับมาดูตัวหน้าเว็บนะครับอ่ะมันที่โพยหวยครับอ่ะ นี่ครับรอบที่หกสิบสามนะครับรอบที่หกสิบสามนะครับนี่ครับสีเขียวเข้าแล้วครับแทงทบแล้วก็เข้ามาแบบนี้นะครับอ่ะนี่ครับ เข้าสวยๆแบบนี้นะครับ สำหรับตัวสูตรนะครับ นี่ครับมาครับง่ายๆเลยครับ โอเคครับ สูตรเข้านะครับรอบนี้ครับแล้วก็ขึ้นสถิติมาใหม่อีกแล้วครับนี่ครับ ขึ้นแถบสีเขียวมาให้ด้วยครับรอบนี้ครับแล้วก็แถบสีน้ำเงินแบบนี้นะครับ อ่านี่ครับ ห้องนี้ก็เข้ายาวๆเลยครับห้องนี้ก็ขึ้นแถบสีเขียวเพิ่มขึ้นมาให้นะครับ นี่ครับก็จะเป็นหกรอบติดครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับถ้าสูตรเดินดีนะครับแล้วก็ ถ้าเข้านะครับยาวๆแถบสีเขียวก็จะขึ้นมานะครับ แล้วก็แถบสีน้ำเงินแบบนี้ครับ หากขึ้นสีเขียวแล้วก็สีน้ำเงินขึ้นพร้อมกันแบบนี้นะครับ เลขค่อนข้างที่จะแม่นครับแล้วก็สูตรจะเดินผิดไม่เกินสามรอบนะครับหากผิดก็สามารถแทงทบได้เลยนะครับสำหรับแอดมินแบบนี้นะครับ ก็เดินสูตรด้วยการแทงทบนะครับแล้วก็เข้าแบบนี้ครับ ก็ซื้อหวยง่ายๆครับถูกหวยง่ายๆครับ หวยยี่กี่แบบนี้ครับต้องเอาสูตร Dog-lotto Ai แบบนี้ครับเป็นการคำนวณสูตรหวยด้วยระบบ เอ ไอ ครับ เอ ไอ ก็จะจับตัวเลขแล้วก็วิเคราะห์ตัวเลขมาให้นะครับแล้วเราก็ซื้อ ซื้อตามแทงตามกันได้เลยนะครับ นี่ครับเดินสูตรด้วยการแทงทบนะครับก็เข้านะครับแล้วก็สถิติเข้าดีๆสวยๆแบบนี้ครับแถบสีเขียวก็ขึ้นมาครับ สำหรับห้องที่ดีที่สุดก็คือห้องแบบนี้นะครับห้องที่มีแถบสีเขียวแล้วก็แถบสีน้ำเงินขึ้นพร้อมกันแบบนี้ครับหนึ่ง สองครับนี่ครับขึ้นมาแล้วครับปรับขึ้นมาแล้วครับ อ่าสองตัวล่างก็ยังไม่น่าเล่นนะครับแต่ถ้าเล่นก็ ห้องนี้ได้ครับ เดินสูตรด้วยการแทงทบนะครับเลขจะผิดไม่เกินสามรอบครับถ้าขึ้นเฉพาะแถบสีน้ำเงินแบบนี้ครับ แต่ห้องที่ดีที่สุดก็ห้องนี้นะครับแถบสีเขียวแล้วก็แถบสีน้ำเงินแบบนี้ครับ ถ้าขึ้นแบบนี้สามารถเดินสูตรด้วยการแทงทบได้ทันทีครับแล้วก็เลขค่อนข้างที่จะแม่นนะครับ สำหรับใครที่สนใจสูตรนะครับก็แอดไลน์เข้ามาได้เลยครับ แอด Dog-lotto Ai แบบนี้ครับ ก็แอดมินคอยให้ คำแนะนำแล้วก็สอนสูตรกันฟรีๆนะครับช่วงนี้ก็หาเงินที่บ้านกันได้ครับซื้อหวยให้ถูกทุกวันครับ ด้วยสูตรหวยยี่กี่ครับ Dog-lotto Ai นะครับ เป็นการคำนวณสูตรหวยด้วยระบบ เอ ไอ ครับ นี่ครับสถิติเขาสวยๆยาวๆแบบนี้นะครับ หาเงินง่ายๆแบบนี้เลยครับ ก็แอดไลน์เข้ามานะครับแอดมินก็คอยตอบคำถามแล้วก็ให้คำแนะนำอยู่นะครับ ก็สนใจสูตรแอดเข้ามานะครับใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับแอดไลน์ครับ ไอ ดี ไลน์ครับ แอด Dog-lotto Ai แบบนี้ครับ หาเงินง่ายๆด้วยสูตรหวยยี่กี่ Dog-lotto Ai นะครับ ก็แอดมินก็ขอตัวไปก่อนนะครับก็ขอให้ทุกคนที่เอาสูตรไปใช้ รวยๆแล้วก็มีเงินใช้กันทุกวันกันเลยนะครับ ก็ให้ทุกคนรวยๆครับโชคดีครับมีเงินใช้กันทุกวันครับด้วยสูตรหวยยี่กี่ Dog-lotto Ai นะครับก็ขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีนะครับ